ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูกันแบบ random นะ ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ข่าวดีสุดๆที่กำลังจะมาแบบไม่คาดฝันเร็วๆนี้ เออ ข่าวดีสุดๆที่กำลังจะมาแบบไม่คาดฝันเร็วๆนี้นะครับนะ คุณจะได้รับข่าวดีใดๆมาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The Fool ใบแรกมาสบายใจเลยนะครับ ความสบายอกสบายใจน่าไร้กังวล แล้วก็คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเออดีงามเลย แล้วก็โอ้หนึ่งดาบ Ace of Swords ความมุ่งมั่นตั้งใจจะนำให้เกิดความโชคดีนะ แล้วก็ Wheel of Fortune โชคดีมาจริงๆนะ ตรงเดะตามหัวข้อเลยนะครับ ตรงเป๊ะเลยนะ สอดคล้องกับหัวข้อเลยที่ว่าข่าวดีสุดๆที่กำลังจะมาแบบไม่คาดฝันเร็วๆนี้ Wheel of Fortune ออกมาแล้วข่าวดีมาแน่นอน แต่จะเป็นเรื่องอะไรได้บ้างอ้าโอ้โห อัศวินดาบ Knight of Swords มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับในท่านที่ทำงานประจำหรือถ้าคนทำงานอิสระมีโอกาสพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง มีการเติบโตในชีวิตแน่นอน อืม โอ้ ชัดๆเลย สองไม้เท้า Two of Wands เพิ่งพูดไปไม่ทันขาดคำว่าจะมีการเติบโตในชีวิต คุณมี plan ใดๆ คุณสามารถทำได้ตาม plan เลยนะ นี่ ก้าวหน้าแน่นอน แล้วก็ โอ้ เด็กถือดาบ Page of Swords เชื่อมั่นในตัวเองแล้วจะดีนะ ฟังคนอื่นเท่าที่จำเป็นนะครับ ไม่ได้หมายความว่าให้ดื้อนะ แต่ให้หมายความว่าขอให้เชื่อมั่นในความคิดของคุณ ความคิดแวบแรกถูกเสมอนะครับ เก้าดาบ Nine of Swords ระวังถูกเบียดเบียน ระวังถูกคนมายืมเงินอะไรแบบนี้นะครับ หรือคนอื่นนำปัญหามาให้ ช่วงนี้เก็บเนื้อเก็บตัวได้จะดีมากนะครับ อย่าไปออกหน้าออกรับแทนใคร แปดไม้เท้า Eight of Wands นี่ไง ความสุขความสำเร็จมาแล้ว ความก้าวหน้ามาแล้วนะ แล้วก็เออแปดดาบ Eight of Swords ย้ำเลยว่าอย่าไปออกรับหน้าออกรับภาระแทนใคร อย่าค้ำประกันให้ใครโดยเด็ดขาด ไม่ฉะนั้นคุณจะโดนภาระของคนอื่นผูกมัดนะครับนะ ดวงคุณดี พลังงานวันนี้เตือนชัดๆเลยไพ่เตือนว่าอย่าไปรับภาระคนอื่น อืม อย่าออกรับแทนคนอื่นโดยเด็ดขาดย้ำเลย เจ็ดถ้วย Seven of Cups การมีตัวเลือกความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตทางเลือกใหม่ๆที่จะเข้ามาโอเคนะครับ วันนี้มาขยายความกันนะ ข่าวดีสุดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝันกับคุณเร็วๆนี้จะเป็นอะไรได้บ้างก็ต้องทำนายตามตรงเลยว่าโดดเด่นเรื่องชีวิตส่วนตัวและการงานการใช้ชีวิตความเติบโตในหน้าที่การงานโดดเด่นมากนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่มีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานเป็นอย่างมากถ้าคุณทำงานประจำคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้โบนัสหรืออย่างน้อยที่สุดถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆคุณจะเป็นลูกรักของเจ้านายแบบนี้ผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจค้าขายกำไรดีมีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายเงินทองหมุนเวียนดีแบบนี้เป็นช่วงเวลาโชคดีขาขึ้นของคุณ The Wheel of Fortune ออกมาการันตีใบนี้เป็นไพ่โชคดีเป็นอีกใบหนึ่งที่ดีมากๆของสำรับไพ่ยิปซีสากลนะครับ Wheel of Fortune ถ้าดูใบเดียวมันเป็นวงล้อโชคชะตาที่หมุนเวียนไปเรื่อยๆดวงดีบ้างไม่ดีบ้างสลับกันไปแต่ในบริบทที่ดีไพ่แวดล้อมดีขนาดนี้ทำนายดีว่าช่วงนี้คุณดวงดีและจะมีข่าวดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเป็นข่าวดีด้านการงานดังกล่าวไปแล้วแล้วการงานจะดีอย่างไรผมว่าคุณจะมีโอกาสเรียกว่าได้รับอิสระมากขึ้นนะอิสระในที่นี้เช่นอิสระทางการเงินอิสระในการใช้ชีวิตได้เวลาพักผ่อนมากขึ้นเวลาว่างมากขึ้นเจ้านายให้โอกาสผู้ใหญ่เมตตาได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆได้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำได้ทำสิ่งที่ท้าทายมากขึ้นได้จับงานที่ยากมากขึ้นซึ่งมันไม่ได้ส่งผลให้คุณลำบากแต่อย่างใดการรับโปรเจกต์ใหญ่การจับงานยากแบบนี้มีโอกาสที่คุณจะเติบโตงานใหญ่งานยากแปลว่าผลประโยชน์ตอบแทนยิ่งสูงมากขึ้นคุณมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นได้จากความสามารถของคุณนะครับเรียกว่าเติบโตไปในอีกระดับในอีกขั้นตอนหนึ่งเลย ไม่ว่าคุณทำสิ่งใดอยู่ขอให้ตั้งอกตั้งใจให้เต็มที่มุ่งมั่นทำให้สุดฝีมือแล้วคุณจะได้รับผลดีอย่างแน่นอนช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาโชคดีดังกล่าวนะโชคดีไม่ได้แปลว่านั่งเฉยๆแล้วมันจะดีโชคดีแปลว่าฟ้าเปิดทางสะดวกอยากทำอะไรลงมือทำได้เลยแล้วคนแวดล้อมสิ่งแวดล้อมรวมถึงสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องจะเอื้อประโยชน์ต่อคุณโดยนึกไม่ถึงนะครับเรียกว่าทางสะดวกเหลือเชื่อนี่คือช่วงดวงดีอย่างแท้จริงนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ขอให้เชื่อมั่นในความคิดของตัวเองนะอย่างที่กล่าวไปแล้วย้ำว่าการเชื่อมั่นในความคิดตัวเองไม่ได้แปลว่าหมายความว่าให้ดื้อเชื่อมั่นในตัวเองคือเชื่อเซนส์ตัวเองเชื่อลางสังหรณ์ตัวเองเชื่อความคิดแวบแรกแล้วก็รับฟังความเห็นคนอื่นเท่าที่จำเป็นความคิดเห็นดีๆคนไหนที่เขาติเพื่อก่อเราก็น้อมรับไว้แต่ถ้าคนไหนมันวิจารณ์ส่งเดชด่าไปเรื่อยวิจารณ์เอามันเราไม่ต้องไปฟังนะครับเสียเวลาเชื่อมั่นในตัวเองแล้วจะดีรับฟังความคิดเห็นคนอื่นเท่าที่จำเป็นนะรับฟังความคิดเห็นที่เกิดประโยชน์เท่านั้น ไพ่ออกมาเตือนชัดเจนนะ ดวงคุณดีแล้วแต่มีใบเตือนพอสมควรเลยว่าระวังปัญหาจากผู้อื่นระวังปัญหาที่เกิดจากผู้อื่นปัญหาที่คุณไม่ได้ก่อคืออะไรได้บ้างอย่างเช่นการไปค้ำประกันให้ผู้อื่นการทำสัญญาผูกมัดใดๆการสัญญาว่าจะให้หรืออะไรใดก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องผูกมัดที่อันจะนำพาความยุ่งยากปวดหัวมาให้คุณได้ในภายหลังอย่าทำโดยเด็ดขาดนะแม้แต่การให้คนยืมเงินการให้คนยืมเงินมีโอกาสที่จะหนี้สูญหรือสร้างศัตรูเป็นไปได้เพราะมีโอกาสที่ ถ้าคุณให้ใครยืมเงินคุณจะไม่ได้รับเงินคืนหรือถ้าคุณค้ำประกันให้ใครช่วงเวลานี้มีโอกาสที่จะถูกเรียกว่าเบี้ยวหนี้หนีหนี้แบบนี้จะเกิดปัญหาซึ่งไม่น่าเกิดนะครับย้ำเลยไพ่เขาเตือนแล้วนะอย่าไปแบกรับปัญหาคนอื่นแทนใครทั้งสิ้นอย่าไปคิดว่าจะเป็นการใจดำหรือเปล่าเห็นแก่ตัวหรือเปล่าไม่ใช่นะคนเราบางทีการช่วยเหลือกันมันก็มี limit มีข้อจำกัดช่วยได้เท่าที่ช่วยแต่ถ้าช่วยใครแล้วเป็นข้อผูกมัดตัวเองช่วยใครแล้วต้องมาเครียดเองก็ต้องทำใจให้เข้มแข็งเข้าไว้นะครับฮึบไว้นะบางทีเราสงสารเขาเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะตรงๆนะครับนะโลกนี้มีทั้งด้านที่สวยงามและด้านมืดอย่ามองอะไรสวยงามไปหมดนะครับความเมตตาปราณีมีขีดจำกัดช่วยคนเท่าที่ทำได้ย้ำนะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอย่าแบกรับภาระแทนใครเด็ดขาดนะครับไพ่ออกมาแบบนี้เราก็ต้องเตือนตามตรงอย่างไรก็แล้วแต่ดวงคุณดีขอให้เชื่อมั่นว่าเป็นช่วงดวงดีฟ้าเปิดทางสะดวกทำอะไรก็มีโอกาสก้าวหน้าดังกล่าวและจะได้มีความสุขส่วนตัวเป็นอย่างดีตามอัตภาพด้วยเรียกว่าถ้าคุณเจริญเติบโตก้าวหน้ามีกินมีใช้มั่งมีสีสุขเงินทองคล่องมือไม่ต้องบอกใครไม่ต้องอวดใครเพราะถ้าคนรู้ว่าคุณร่ำรวยขึ้นคุณมีทรัพย์สินมากมีเงินมากคุณจะถูกคนเข้ามาเบียดเบียนทันทีนะครับมีเงินแล้วอยู่ให้เงียบจุๆๆไว้เลยนะ มีความสุขตามลำพังมีความสุขกับคนในครอบครัวเท่านั้นพออย่าบอกใครว่าคุณมีเงินอย่าบอกใครว่าคุณมั่งคั่งนะครับใส่เฟอร์นิเจอร์น้อยๆไม่ต้องไปอวดใครเรารวยเงียบๆพอนะครับโชคดีมาแล้วนอกจากนี้คุณยังจะมีโอกาสดีๆให้เข้ามาบริหารจัดการให้เข้ามาดูแลมากขึ้นหลายท่านถ้าค้าขายนะได้ลูกค้าใหม่แน่นอนเผลอๆมีลูกค้ารายใหญ่ซื้อเยอะซื้อบ่อยแบบนี้ท่านที่ทำงานประจำดังกล่าวไปแล้วว่ามีโอกาสได้รับโอกาสดีๆจากเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาได้รับโอกาสมอบหมายให้ทำงานดีๆงานยากๆงานที่ท้าทายและผลตอบแทนสูงขึ้นแบบนี้สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณไม่เคยลองทำมีโอกาสได้ลองทำหมายรวมถึงงานอดิเรกหรือกิจกรรมอื่นๆที่คุณชอบที่คุณอยากทำมานานแล้วแล้วไม่ได้ทำสักทีช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการเริ่มต้นนะครับอยากลองทำงานเสริมใช่ไหมอ่ะเอาเวลาว่างมาลองทำดูมีโอกาสที่งานเสริมหรืองานอดิเรกของคุณจะเติบโตด้วยดีพัฒนามาเป็นงานหลักได้เลยนะครับบาหลายท่านบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะสร้างรายได้จากงานเสริมสร้างรายได้จากงานอดิเรกเรียกว่าชีวิตจะโอ้โหอู้ฟู่มากขึ้นแน่นอนข่าวดีดวงดีของคุณจะเป็นประมาณนี้เกี่ยวกับการสร้างเนื้อสร้างตัวที่ดีการงานการเงินก้าวหน้าประมาณนี้และย้ำว่าอย่าไปแบกภาระของใครอย่ารับปัญหาของใครมาโดยเด็ดขาดนะประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำเตือนใดๆหรือแม้แต่มีคำแนะนำใดๆหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โหเก้าถ้วย Nine of Cups ชัดเจนเลย คุณจะมีกินมีใช้มีความสุขสบายแน่นอนเก้าถ้วยเป็นไพ่ที่อุดมสมบูรณ์มากอีกใบหนึ่งเป็นความเพียบพร้อมเกือบจะสมบูรณ์แบบ ถ้ายกตัวอย่าง สิบ ถ้วยคือความสมบูรณ์แบบ เก้า ถ้วยนี่ก็คือมีเยอะแล้วมีครบแล้วขาดไปใบเดียว อย่าไปโฟกัสสิ่งที่ขาด โฟกัสสิ่งที่มีแล้วคุณจะมีความสุขอย่างมากดวงดีโชคดีแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ